สวัสดีครับ พีพัทยานะครับ ช่อง PPN Channel นะครับคุณผู้ชมครับ Live สดๆจากสวนบ้านพีพัทยานะครับ อยู่ในพื้นที่ ตำบลหนองปลาไหลอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนี่เองครับ อยู่ตรงซอยหนองแร่ซอย6นะครับ ตรงนี้เป็นที่ สวนนะครับ ยังไม่มีบ้านนะครับ เป็นที่สวนนะครับ ก็อันนี้คือมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับคุณผู้ชมครับ นะครับ ต้นไม่สูงไม่ใหญ่เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับเตี้ยๆอันนี้รอให้แบบ ตูดเหลืองนะฮะแก่เต็มที่นะครับ แล้วก็เอาไป เก็บไปไว้2-3 วันก็ได้กินสุกเลยนะครับ น้ำดอกไม้นี่ต้องกินสุกๆนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับ เมื่อวานพัทยาฝนตกหนักครับคุณผู้ชมครับ ตกหนักเลย ไม่ได้เข้าสวนนะครับ วันนี้ก็รีบเข้าแต่เช้าเพราะเมฆก็ครึ้มๆใหม่แล้วนะครับ พื้นที่ท่านอยู่ตกไหมครับ ยังไงก็แจ้งมานะครับ อันนี้ผมเข้ามาในสวนก็ไม่ได้ถ่ายมาฝากคุณผู้ชมบ่อยๆนะครับ ก็ให้ดูมะม่วงน้ำดอกไม้ครับ ผมจะดูว่ามันแก่หรือยังนี่ยังนะครับ ดูตูดเหลืองนะครับ นี่คือต้นนี้คือน้ำดอกไม้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เมื่อเช้ามาก็ รกหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนตกทุกวันเลยช่วงนี้นะครับ ตกชุกเลยนะครับ ก็ให้ดูนะครับว่า ต้นไม้นี้เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ทุเรียนนะครับ ทุเรียนหมอนทอง อันนี้คือปลูกบนดินเลยนะครับ ไม่ได้ขุดหลุมเข้าไป นี่แทงยอดแล้วนะครับกำลังลุ้นอยู่นะครับ ก็ทำ กันแดดให้เขานิดนึงนะครับ แถม ได้หมอนทองมานะครับจากมาคุณแอร์นะครับ แม่น้องพลอยนะครับ ให้มาก็ได้แตงโมมาพร้อมเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ อุละอุละภาษาเขมรเองอุละแตงโมนะครับ นะ น่าจะได้กินนะครับ ลูกนี้นะครับ แล้วเมื่อเช้าเข้ามาผมก็มาเก็บดอกแคต้นนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ต้นนี้คือต้นที่ออกดอกดีมากๆนะครับนี่ยังค้างอยู่นะครับ อย่างนี้ผมยังไม่เก็บนะครับ รอพรุ่งนี้ค่อยเก็บก็ได้นะครับเนาะเริ่มมาแล้วนะครับ ตอนนี้ นะ และนี่ครับที่เมื่อเช้าที่ผมเก็บนะครับ ก็คือนี่ครับ นี่ครับนี่คือ หนึ่ง หม้อหุงข้าวนี่ไม่ได้ใช้เลยนะ ได้ทุกวันนะครับเนี่ยวันละ หนึ่งกระปุกนี่เลยนะครับและนี่มะม่วงนะครับ อันนี้คือเขาสุกแล้วนะครับก้นเหลืองเลยเห็นไหมฮะ นี่ตะปุกอย่างนี้คือ ไว้แป๊บเดียวก็สุกนะครับ อันนี้คือมะม่วงโชอนันต์นะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นมันนะครับ นี่ดอกแคผมก็ปลูกทั้งหมดเรียงกันเลย4ต้นนะครับ ต้นนี้คือต้นที่ซื้อมาคนละพื้นที่นะครับ อันนี้คือซื้อมาจากอ่างทองนะครับต้นนี้ ต้นละตอนนั้นซื้อมา15 บาทเนี่ยนะครับโอ้โหคุ้มเกินคุ้มเลยนะครับ พอปลูกออกมาก็ได้คู่เลยนะครับ ผมเลือกมา2ต้นคู่นะครับอย่า มีกบ นะครับถัดมานี่ก็ได้มาจาก อ่างลือในนู่นสนามชายเขตนะครับนี่ก็ ต้นดอกแคมกันนะครับแต่ยังไม่เคยออกดอกนะครับ มาเป็นพี่เลี้ยงให้กับผักหวานป่านี่นะครับผักหวานป่านะครับคุณผู้ชมครับ เรากะว่าได้กินผักหวานป่าอันนี้ผักชีครับผมลองเอามาโรยนะครับได้แค่นี้แหละครับเต็มที่ ถอนไปกินเลย <laughs> นะครับ ผักหวานป่านะครับ นี่ถัดไปนี่ก็จะเป็นดอกคัตเตอร์นะครับนี่ผมปลูกรอบๆสระนะครับ ออกเป็นหลายๆช่วงเลยนะครับกำลังสวยนะครับคัตเตอร์ให้ นี่ผักหวานป่าผมปลูก3ต้นนะครับนี่ยอดผักหวานป่าเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเดี๋ยวจะได้กินผักหวานป่าเลยนะครับเขาบอกว่าแคมันไม่ออกดอกเพราะว่ามันเป็นพี่เลี้ยงให้ผักหวานป่าอย่างนั้นนะครับ เนาะ ผักชีหอมมากๆเลยนะครับ เอาล่ะ ยังเป็นต้นสวนอยู่นะครับให้ดูครับนี่คือมะม่วง โชคอนันต์นะครับต้นนี้นี่ปีที่แล้วดกมากๆนะครับแต่ปีนี้ผมตัดกิ่ง เลาะกิ่งใหม่ให้ก็ขึ้นใหม่ก็เลยไม่ออกเท่าไหร่นะครับ ให้มาดูทางนี้ครับต้นที่ดกๆที่ผมเก็บเมื่อกี้ไป6ลูกนะครับก็คือต้นนี้นะครับ นี่ครับ ย้อยเลยนะครับ จริงๆแล้วมันก็แก่เกือบทุกลูกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเพียงแต่ว่าผมยังไม่ อยากให้มันสุกกับต้นเลยนะครับตุ่นเหลืองๆอย่างนั้นเลยนะครับประมาณนั้นเลยนะครับ มาดูต้นอื่นๆนะครับต้นไม้ในสวน อันนี้ก็คือต้นกันเกลานะครับเอ้ยโทษทีครับพูดผิดครับขออภัยกฤษณากลั่นต้นกฤษณาครับไม่ใช่กลั่นนะกฤษณาเนี่ยดอกกฤษณากำลังออกนี่อย่างนี้เลยนะครับ ต้นกฤษณานะครับเขาผลัดใบนะครับออกใหม่ก็พร้อมดอกเลยนะครับ ต้นมะกรูดก็มีนะครับต้นอย่างละนิดอย่างละหน่อย ในบ่อนี่ผมก็ ทำไว้เราจะลองเลี้ยงหลายๆอย่างดูนะครับตอนนี้ผมลองเอากบไปปล่อยนะครับยังอยู่อยู่นะครับเป็นกบที่มาจากธรรมชาตินะครับผมมีสระ เวลาฝนตกกบในบ่อมันร้อง กบที่อื่นก็มานะครับ แล้วก็ผมจับมาใส่ในบ่อ2บ่อนี่เลยนะครับ นี่ครับผมเอา มาทำเป็นไว้สำหรับเลี้ยงลองดูนะครับ กะเพราเดี๋ยววันนี้จะต้องตัดแล้วนะครับนี่กะเพราเยอะ กะเพรานี้ถ้าเราอยากจะให้มันออกใบต้องตัดไอ้ตัวดอกๆนี้ออกนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้เข้าสวนนะครับก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ นี่พริกนะครับคุณผู้ชมครับ พริกกระเรียง ตรงนี้ก็พริกขี้หนู ขี้หนูสวน แล้วก็ตะไคร้หอมนะครับปลูกไปนะครับ ปลูกไปนะครับ นี่ครับให้ดูนะครับ นี่ครับมีต้นไม้ หลากหลายเลยนะครับนี่เตรียมไปปลูกที่ประโคนชัยเลยนะครับ ก็มีอันนี้ก็คือต้นพยอมนะครับที่อยู่ทางหน้านี้นะครับกำลังสวยเลยนะครับ ถัดมานี่ก็จะเป็น ต้นพยอมแล้วก็นี่ก็จะเป็นต้นแคนาเอ้ยไม่ใช่ดิต้นยางนาโทษพูดผิดครับ ถัดไปก็จะเป็นต้น ไม้สักทองนะครับนี่ครับสักทองที่ผมปลูก ในสวนนะถ้าลองปลูกก็กำลังสวยเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นต้นกฤษณาแล้วก็ต้นมะฮอกกานีนะครับที่มีอยู่ณตอนนี้นะครับ นี่มะเขือพวงนะครับ ก็ได้กินนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น อัญชันนะครับดอกสวยมากๆนะครับ แล้วผมก็จะปลูกด้วยต้นอันนี้นะครับอันนี้ เพชรสังฆาตเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับโอ้ผมก็จะพยายามลงหลายๆสายอยากหลากหลายนะครับ อันนี้ก็มีครับ ใบเตยนะครับแล้วก็มะตูมแขกนะครับ มะตูมแขกเนาะอันนี้คือในพื้นที่นะครับโชคดีนะครับที่ผมมีบ่อน้ำนะครับ นี่มีบ่อน้ำนะครับแต่ช่วงนี้ไม่ต้องรดน้ำนะครับ นี่ครับผมทำป้ายเป็นสวนบ้านพีพัทยาเลยนะครับ นี่คือพยุงนะครับผลัดใบใหม่ออกใบใหม่ได้ร่มเงานะครับ บ่อน้ำ ส่วนนี้ก็คือกันเกลาที่ผมพูดเนี่ยนะครับนี่คือกันเกลานะครับต้นกันเกลา น่าจะออกดอกแล้วนะครับเนี่ยนะครับกันเกลานะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นๆต่อนะครับ ไลฟ์สดนะครับคุณผู้ชมครับสัญญาณดี ไหมหรือไม่ไงก็บอกกล่าวกันนะครับ ช่อง PPN Channel <laughs> ทานตะวันนะครับนี่ครับผมปล่อยให้เขา งออย่างนี้เลยนะครับบานเสร็จแล้วก็เรียบร้อยนะ นี่คือภูมิใจนำเสนอของสวนเลยนะครับ นี่คือต้น กล้วยหอมทองนะครับปลูกเองมากับมือนะครับ ลูกใหญ่มากๆนะครับ เครือนี้มี3หวีนะครับว่าจะตัดเร็วๆนี้แหละครับนะครับ ผมใช้เหล็กค้ำเนี่ยไม่งั้นล้มนะครับ ส่วนนี้ก็คือ กฤษณาไม้หอมอีกครับเหมือนกันนะครับกำลังจะออกดอกผลัดใบใหม่แล้วก็ออกดอกนะครับ นี่นะครับ อันนี้ต้นถั่วพูนะครับถั่วพูยังไม่ออกเลย เก็บไปบางส่วนแล้วนะครับ ถั่วพู นะครับนี่ผมทำเป็นสะพานนะครับ อันนี้ก็ดาวอินคากำลังออกดอกอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับดอกดาวอินคา นี่เป็นลักษณะนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายมาฝากบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินสะพานเลยนะครับนี่สะพานข้ามดาว <laughs> นะครับ นี่ก็ผักที่คุณชอนให้มานะครับกำลังสวยเลยนะครับ นี่นะครับ ไปดูฝรั่งผมนะครับนี่ฝรั่งก็กำลังออกลูกเยอะเลยนะครับ ต้องหาอะไรมาห่อแล้วนะครับเดี๋ยวไม่ทัน บรรดาแมลงต่างๆนะครับเนี่ยเยอะเลยนะครับเนี่ย ฝรั่งนะครับ ปลูกหลากหลายนะครับคุณผู้ชมครับ จะทำตรงนี้ให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของเรานะครับ นี่มะม่วงนะครับนี่อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับพันธุ์ขายตึกนะครับ แล้วแต่จะเรียกแต่ผมเสิร์ชดูว่าขายตึกนะครับเพราะผมไม่ได้ปลูกเองตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ติดกับต้นมะม่วงก็จะเป็นต้นพะยอมนะครับ เดินไปนะครับ อันนี้ไม้โอ๊กนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยนี่กำลังขนาดนี้คือไม้โอ๊กนะครับ ไม้โอ๊กนะครับ ทดลองปลูกดูนะครับถ้าเผื่อมันสวยก็จะดีมากเลยนะครับไม้โอ๊กนะครับ นี่จิกน้ำนะครับ จิกเศรษฐีจิกน้ำนะครับ นี่ทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะครับให้ดูนะครับนี่ทุเรียนหมอนทองนะครับ กำลังแทงยอดอยู่นะครับทุเรียนหมอนทอง ครับ มีพยอมนี่ครับพยอมนะครับ ส่วนตอนนี้ก็จะเป็น ประดู่แดงนะครับ นี่พยุงปลูกอย่างแต่เล็กๆนะครับตอนนี้ก็กำลังจะโตนะครับ ไปดู ต้นไม้สักก็ได้ครับดูให้ดูสักก่อนนะครับ นี่สักที่ผม เอาต้นกล้ามาปลูกนะครับนี่นะครับ ถือว่าถูกกระดินเลยนะครับคุณผู้ชมครับกำลังสวยเลยผมเลยปลูกเพิ่มนะครับ นี่ปลูกสักเพิ่มเลยนะครับ นี่ครับ นี่คือสักที่ผมเพิ่งลงนะครับ นี่ลงระยะห่างประมาณเม็ดเม็ดนะครับนี่2ต้น3ต้น4ต้น5ต้นนะครับแล้วก็ต้นที่6ต้นนี้ ที่แซมคือมะฮอกกานีนะครับผมลองปลูกนะครับ อันนี้คือสักนะครับเนี่ยผมซื้อมาเป็นต้นใหญ่ ก็สวยดีนะครับ นี่พยุงครับที่โดนฝนเมื่อวานก็เอียงนะครับเดี๋ยวต้องหาไม้ค้ำใหม่มานะครับพยุง เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ ต้นยางนาเดี๋ยวอนาคตก็ได้กินเห็ดนะครับ นี่เอียงนะครับเอียง45เลย นี่ผมก็จะแซมด้วย อันนี้คือมะฮอกกานีนะครับ เดี๋ยวมีแซมอีกนะครับให้มัน ขึ้นโดยรอบเลยนะครับเป็นร่มเงาในอนาคตนะครับ นี่คือตะเคียนทองที่ผมปลูกคู่นะครับ นี่คือตะเคียนทองนะครับนี่ ลงริมกำแพงนะครับตะเคียนทองนะครับอันนี้ไม่ใช่ตะเคียนทองนะครับ อันนี้ใบโหระพานะครับส่วนนี้คือมะฮอกกานีนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นกล้วยหินนะครับกล้วยหินนะครับ กำลังแทงหน่อนะครับนี่ครับโชคดีใจนะครับนี่ เขาแทงหน่อแล้วนะครับเห็นไหมฮะนี่นะครับ กล้วยหินนะครับ นี่คือพื้นที่สวนบ้านพีพัทยาเนาะ แต่ยังไงก็ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ นี่ผมเอารถมาจอดอีกประตูด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งทางนี้ก็ฝนตกก็ดูสิครับหญ้ารกเลย นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับ